พรพรรณมาแล้ว สาวไทยสู้สุดใจ ใส่บัลแกเรียสุดฤทธิ์ศึก VNL 2024 สนาม 3 ฮ่องกง การแข่งขันประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2567 เวลา 12:30 น.ตบสาวไทยอยู่ในชุดสีน้ำเงิน ส่วนบัลแกเรียอยู่ในชุดสีเขียว งานนี้สาวไทยจัดเต็ม พรพรรณ อัชราพร ชัชชุอร ทัดดาว หัตถยา พิมพิชยา ปิยนุช สาวไทยตั้งใจกันสุดๆ ส่วนบัลแกเรียก็ไม่ยอมไทยเช่นกัน เสิร์ฟตบบล็อกดี ตีแรงกันทั้งสองทีม ผลัดกันนำผลัดกันตามชนิดใจหายใจคว่ำเซตที่ 3 โค้ชบัลแกเรียจู้จี้ไปหน่อยโดนใบเหลือง ตบสาวไทยรวบรวมพลังทีมชุดใหญ่สู้กันเต็มที่ชนะไป 3-2 เซต 25 23 22 25 25 18 22 25 15 10 อัชราพร พรพรรณกลับมา ขวัญกำลังใจก็มาเต็มเปี่ยม ทีมที่ลุ้นชนะอีกทีก็คือเยอรมนี ร่วมเชียร์ร่วมใจสาวไทยสู้ๆ